เชื่อว่าเดี๋ยวพอถึงปีหน้านะครับก็จะมีคุณผู้ชมหลายคนทีเดียวที่ลงทุนใน RMF ต่อเนื่องมาแล้วก็ครบกำหนด บางคนครบไปแล้ว บางคนจะครบเพิ่มปีหน้าครับ แต่ว่าเงินที่ครบกำหนดแล้วเอ๊ะจะขายดีหรือเปล่า หรือว่าจะคงเอาไว้ก่อนค่อยๆขายดี
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีคำแนะนำให้ครับ
ไปพูดคุยกันนะคะกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ค่ะ CFP ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบลจ.บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เสกครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนคุณแชร์ครับ
เอ๊ะอย่าง RMF นี่ครบ ห้าสิบห้า นี่คือ ห้าสิบห้า ปีปฏิทิน หรือว่าอายุเต็มของเราครับ ตามวันเกิดครับ
อายุเต็มครับ ต้องวันวันชนวันครับ วันเกิดครับ
อ่าซึ่งพอปีหน้าก็จะมีคนครบ ห้าสิบห้า ปีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับสำหรับกลุ่มเหล่านี้นี่แนะนำกันยังไงดีครับ
ก็ต้องดูพฤติกรรมก่อนนะครับ โดยภาพรวมเนี่ย ถ้าเราเห็นเราจะพบว่านักพฤติกรรมของนักลงทุนไทยไม่น้อยเนี่ย ที่พอครบแล้วก็นิยมถอนออกมาหมดเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราลงทุนมานานแล้ว พอได้สิทธิ์ถอนก็ถอนมาเหมือนปลดล็อกครับ ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าเอ่อพอถอนออกมาหมดแล้วเนี่ย คนนั้นยังลงทุนต่อหรือว่าเกษียณแล้วจริงๆนะครับ ถ้าลงทุนต่อถอนแล้วเนี่ยก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ เงินที่อยู่ใน RMF ก็ก็จะมีตามจำนวนยอดใหม่นะครับ แต่ว่าคนที่ลักษณะที่เกษียณแล้วเนี่ยเขาก็ต้องหาที่เก็บเงินต่อนะครับ ว่าเงินพวกนี้เอาไปไว้ที่ไหนครับ
ค่ะ เงินที่ถอนออกมาส่วนใหญ่ มีการทำสถิติไหมคะว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างอะค่ะ
คือยังไม่ได้มีการทำสถิติกันขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ว่าโดยพฤติกรรมเราก็เห็นพอจะเห็นได้ พอจะเดาได้คาดการณ์แล้วนะครับ คือกลุ่มนี้เขามีมุมมองว่าหลังเกษียณต้องเก็บเงินไว้ที่ปลอดภัย โดยธรรมชาติก็จะเน้นเงินฝากพันธบัตรหรือพวกกองทุนตราสารหนี้ต่างๆ แต่ก็จะมีผู้ลงทุนจำนวนหนึ่งนะครับ ที่วางแผนการลงทุนต่อ เพราะว่าสมมติเกษียณหกสิบ แต่เดี๋ยวนี้อายุยาวไปจนถึงประมาณแปดสิบกว่าใช่ไหมครับ อีกยี่สิบกว่าปีเนี่ยเงินมันก็นานพอนะที่จะแบ่งเงินเนี่ยไปลงทุนในหุ้นในทองบางส่วนได้เพื่อเพิ่มผลตอบแทนอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องให้ได้เท่ากับเงินเฟ้อ ถ้าคนที่เข้าใจหลักการลงทุนหลังเกษียณก็จะมองเป้าตรงนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะแนะนำว่าเรายังไม่ต้องรีบถอน RMF ออกมาก็ได้นะครับ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ในแง่ของการลงทุนก่อนได้ครับ
แล้วมันใช้อะไรได้อีกล่ะครับในเมื่อเราหักภาษีไปหมดแล้วครับพี่เสก
คือมันหักไปแล้วแน่นอนอันนั้นจบแล้วนะครับ แต่ยองยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมติว่าเราเงินเก็บไว้เพื่อเกษียณเนี่ย ทั้งเก็บเอง ทั้งกบข ทั้ง Provident RMF เนี่ยนะครับ สมมติรวมๆคือหนึ่งร้อย และในนั้นเนี่ยเป็น RMF สามสิบ เราตั้งใจว่าหลังเกษียณแล้วเนี่ยเราจะลงทุนต่อโดยที่เน้นความปลอดภัยเนี่ยแปดสิบ แล้วก็ลงทุนหุ้นนะครับ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนสักยี่สิบอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าอย่างนี้แหละ ผมจะใช้ RMF ให้เป็นประโยชน์เลย เพราะเมื่อกี้เราบอก RMF เรามีสามสิบใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่างั้นผมเนี่ยเอาออกมาแค่สิบพอ แล้วผมก็ไปอยู่พันธบัตรไปอยู่เงินฝากไปเตรียมเป็นใช้จ่ายอะไรของผมก็เอาไป แต่ไอ้ยี่สิบเนี่ยผมก็เก็บไว้ใน RMF หุ้นต่อไม่ต้องถอนลงมา เพราะว่าถ้าถอนออกมาคุณก็ต้องเอาไปลงทุนในพวกกองที่คุณคุ้นเคยที่คุณชอบอยู่สมมติมี B Global B Innotech นะครับ ซึ่งพวกนี้มี RMF และนักลงทุนชอบอยู่แล้วกองแบบนี้ สมมุติคุณถอน B Global RMF ออกมา แล้วคุณก็ไปซื้อ B Global ใหม่ คุณถอน B Innotech RMF ออกมา แล้วคุณก็ไปซื้อ B Innotech ใหม่ ซึ่งเวลาซื้อใหม่เนี่ยคุณโดนค่าธรรมเนียม Front End Fee หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าคุณอยู่ใน RMF อยู่ต่อนะครับ มันไม่ต้องโดนอะไร ก็คือลงทุนต่อ เพราะว่ากองหลักมันเหมือนกัน กองแม่มันกองเดียวกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าเงินที่อยู่ใน RMF เนี่ยมันยังอยู่แบบนั้นแล้วมีมีปัญหาอะไรไหมไม่มีเพราะว่ามันครบหมดแล้วคุณไม่ได้ต้องการลดหย่อนจาก RMF อะไรอีกแล้วเสมือนเป็นที่ลงทุนแล้วก็สามารถย้ายไปย้ายมาสับเปลี่ยนได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการโยกย้ายเลยแต่ถ้าคุณมาอยู่กองทุนที่เป็นกองทุนทั่วไปปกติเวลาโยกย้ายกองเนี่ยสับเปลี่ยนมันก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างๆนู่นนี่นั่นซึ่งคนที่โยกบ่อยย้ายบ่อยเนี่ยค่าธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยคิดคิดรวมๆกันก็เยอะนะครับแต่ถ้าอยู่ใน
อื ม
RMF เนี่ยคุณ save พวกนี้ไปได้หมดเลยสับเปลี่ยนในบลจ.เดียวกันเนี่ยจะไม่มีเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเทรดสายย้ายเนี่ยนะครับการเก็บไว้ในพวกกองทุน
ครับ
RMF ต่อนะครับช่วงไม่ดีคุณอยากจะเพเบรกคุณอยากจะถอนออกมาคุณก็ย้ายไป Money Market RMF ก็ได้นะครับมันสามารถทำได้แบบเดียวกันซึ่งก็จะ
อืม ครับ
safe กว่าเยอะเลยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนถ้าเรายังไม่ถึง ห้าสิบห้า มันจะมีข้อกำหนดไหมครับจำนวนครั้งว่าปีหนึ่งเราย้ายได้กี่ครั้งแต่พอเลย ห้าสิบห้า นี่คือกี่ครั้งก็ได้อย่างนี้เลยเหรอครับ
RMF นี่มันได้ตลอดครับแชร์จริงๆเนี่ยทำได้
อ๋อเปลี่ยนได้หมด
อืม
ใช่ใช่อย่างทุกวันนี้ส่วนตัวผม
อ๋อไม่ใช่ว่าปีละสองครั้งหรืออะไรอย่างนั้น
ถ้าเป็น RMF ไม่มีครับ RMF ไม่มีแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่ากองไหนที่เขากำหนดว่าให้โยกได้โยกไม่ได้อันนั้นไปว่ากันมันข้อจำกัดทางด้านเทคนิคเรื่องระบบนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทำได้ปกติเลยครับ
ไม่มี อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ใช้การลงทุนในหุ้นในอะไรพวกนี้ไว้ใน RMF เป็นหลักและส่วนที่ safe safe เนี่ยผมก็ไปไว้นอก RMF ซะมันก็จะทำให้ผมเวลาผมปรับเปลี่ยนผมโยกย้ายเนี่ยมันไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมพวกนี้ซึ่ง
อืมไม่ต้องเสีย front
มันช่วยเราได้ตั้งแต่วัยทำงานจนถึงหลังเกษียณเลยครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะไม่มีผลกับการต้องถือครองต่อไปอีก ห้า ปีด้วยใช่ไหมคะ เพราะไม่ใช่การซื้อใหม่
ตราบใดที่เป็นการสับเปลี่ยนนะครับย้ายใน
อะฮะ
RMF ด้วยกันไม่ใช่การขายออกแล้วไปซื้อใหม่ไม่มีปัญหาและถ้าตราบใดที่เป็นการสับเปลี่ยนในบลจ.ด้วยกันอย่างบัวหลวงเองสับเปลี่ยนภายในมันไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไรอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็จะไม่มีปัญหาครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณเสกครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับคือปกติกองต่างๆที่เราลงทุนกันอยู่มี
อะฮะ
front end โดยเฉพาะกองต่างประเทศแต่ว่าการซื้อ
อะฮะ
RMF เขา waive front ให้อยู่แล้วเพื่อให้เราลงซื้อ
อืม
หนึ่งแสน หักลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน เต็มๆเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะประหยัดค่า
ค่ะ
front ซึ่งแพงอยู่นะ
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ